ข่าวแรกของเราต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้จัดละครอย่างเจ็ท ณัฐพงศ์ค่ะที่ควงแฟนสาวแพทตี้พิมพาภรณ์เข้าสู่ประตูวิวาห์เมื่อวานนี้นะคะหลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปีเลยค่ะ จัดพิธีวิวาห์แบบเรียบง่ายแล้วก็อบอุ่นไปเมื่อวานนี้นะคะสำหรับผู้จัดละครหนุ่มเจ็ท ณัฐพงศ์และแฟนสาวแพทตี้พิมพาภรณ์ค่ะหลังต้องเลื่อนพิธีเพราะว่าสถานการณ์โควิดนั่นเองนะคะโดยทั้งคู่เนี่ยก็คบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปีและจดทะเบียนสมรสไปเมื่อต้นปีที่แล้วค่ะงานนี้เจ้าบ่าวได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความผ่านทาง IG นะคะบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดตนและแพตตี้จึงได้ตัดสินใจจัดงานเล็กๆซึ่งจำกัดจำนวนคนจริงๆค่ะจึงไม่สามารถเรียนเชิญผู้ใหญ่ที่เคารพรักได้ครบทุกท่านต้องขออภัยด้วยนะคะหวังว่าทุกท่านจะไม่โกรธพร้อมกันนี้ยังบอกด้วยว่าขอบคุณเจ้าสาวค่ะตลอด 8 ปีที่คบกันมีความสุขในทุกเวลาและให้คำมั่นสัญญากับสาวแพตตี้ด้วยว่าจะรักและก็ดูแลอย่างดีที่สุดนะคะอย่างที่เคยเป็นมาและตลอดไปค่ะส่วนทางเจ้าสาวก็ได้บอกว่าตั้งแต่คบกันมา 8 ปีเนี่ยไม่เคยทะเลาะกันเลยซึ่งทางเจ้าบ่าวก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะงานนี้ก็จัดขึ้นท่ามกลางเพื่อนสนิทและก็คนบันเทิงที่ต่างมาร่วมยินดีและก็เป็นสักขีพยานให้กับทั้งคู่ค่ะ